เอาสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมทรมานคนนะครับเนี่ย ตอนแรกต้องหยิบอาวุธมาก่อนแล้วนะครับ เอาไหน นี่ปะ อ้าว มาทีเดียวตายเลยเดี๋ยว อันนี้อะไรอ๋อสี เฮ้ยปรับได้นี่หว่า เยสเดียว สีฟ้า เดี๋ยวนะ เปอร์เซ็นต์ นี่หัวใจตรงนี้ นี่ครับ เปิดอะไรดิ อ้าว ไอ้ห่าไม่ถูกหัวใจเลยสักนิดเดียวตายได้ไงครับได้เอาใหม่ ตายตายทำไม ตายตาย โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ๋อ โอ้ยตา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 ยมึง สัตว์ เว้ย ออก อ๋ออ้าว เงื้อตายเลยเดี๋ยวได้ นี่ แล้วก็ เลื่อยตัดกระดูกครับ อ้าวมาตัดในข้อมือแล้วเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ้าวความค้าง นี่ครับ ตัดทรมานแม่ง เลือดเหลือน้อยแล้วล่ะ แต่ว่าเชือก อ้าว ทำไมหัวแม่งเป็นแบบนี้วะเนี่ยเอา นี่ เชือก มางี้ ใช่ นี่ตรงนี้ เอาไม่วางปะ เร็วๆวางไม่วาง เฮ้ยเปลี่ยนของไม่ได้ reset เลยแล้วกันเอา reset ก็ไม่ได้ ยิง เอา มีอะไรวะเนี่ย อ๋อ อะไรวะเนี่ย เลือกอะไรไม่ได้เลยชิบหายแล้ว เดี๋ยวกอก่อน หลังจากคอมค้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ อุ้ย ดูถล่มขาครับขาข้างซ้าย ข้างซ้ายข้างขวาวะ นี่ครับ เดี๋ยววะอันนี้ นี่ โอ้ย ดูดิเลือดสาดเลยอะ โอ้โห ลอกผิวหนังออกมา โอ้ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อยู่นิ่งๆสิ ห้อยคุยอะไรเนี่ย นี่แล้วก็ทาสีครับ ดูดิทรมานเวลาตายโอ้โห คอดูคอดูแขนครับ ไม่น่าดูเลย ทาให้หมดไม่ต้องมองหน้ากูหรอก โอ้โห เดี๋ยว ก็ตอนทาเสร็จแล้วกันโห เสร็จแล้วครับตอนนี้ โอ้โหดูดิแม่งห้อยตุงเต็มสัตว์เลย เอาใบลอกผิวหนังมาด้วย โอ้ย อ้าวเดทแล้ว งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ